สบายดีพี่น้องอยู่กับบ่าวโยวิถีอีสานครับ เก็บเห็ดเนาะพี่น้อง เก็บเห็ดในป่ายูคาครับ ใสอยู่ใส
นี่ดอกหนึ่งค่ะ
นั่นครับดอกหนึ่งเนาะ
จ้าพี่น้องฮัก
นี่ครับดอกหนึ่ง
โอ้ยพ่อหักกันนี่พี่น้อง
โอ้
หญ้าโอ้เพิ่น
งามเนาะครับเนาะพี่น้องจ้ะ
กำลังออกพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำสาวตายเด้อ
ควายครับผมเพิ่นเอาควายมาเลี้ยงเนาะครับปาดฝูงบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเลย
หายไป5-6 โลละเท่าไอ้ต้นยังอยู่ถึง30กว่านี่ละ
ให้ควายไปเบิดก่อนเนาะพี่น้อง
พอได้ใช้อยู่ละ
กระยานกันมีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ก็ลองเบิ่ง
ปาดตีโถมีแต่ตัวใหญ่
ขายของ2-3 อาทิตย์นี่ขันเว้าถือว่าพ่อใหญ่คุยฟังเว้าสู้ลูกสู้หลานให้กำลังใจกัน ได้แสนกว่าบาทอยู่
ปาดปาดปาด
พอได้ใช้อยู่ดอก
เจ้าเดียวอ่ะพ่อใหญ่นี่
แม่นเท่าแม่น
ปาด
เจ้าเดียวละเท่า ป่านนี้ เด็กน้อยเขาก็บ่อยากนำเด้บัดห้วยให้เฮียนหนังสือเขาว่าให้เฮียนเขาเฮียนสูง บ้านนี้ใส่มาเลี้ยงควายเขาก็บ่อยากเลี้ยงไปวิทย์ก็ไปบัด
แม่นครับ นี่ครับผม อยู่นี่สี่ดอกเฮ้ย เอาแม่บ้าน ปาดครับปาด ปาดขามันออกเนาะ เพื่อมันจะได้ เพาะพันธุ์ต่อไปครับ ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพอหมูสี่จักสี่หาหกหมูนี่
ข้างบนก็มีนะ
นี่เนาะพี่น้องเอา นี่ครับโอ้ยดอกโอ้อวบอวบครับผม นี่เนาะพี่น้องเอ้ย มากับแม่น้องเบสสองคน เอา แม่น้องเบสตัวนี้ ปาดตีนมันออกเด้อ นี่ครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เฮ็ดแดงบ่เฮียง
ไผเฮ็ดผึ้ง
นี่หมูหนึ่งครับ พี่น้อง อ่อนส่วนคักอ่อนส่วนหลาย ปาดมีแต่หน่วยงามอันดอกงามๆเนาะพี่น้อง บ่าวโยพามาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดนำบ่าวโยเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่แถว เขื่อนราษีไศลพี่ละครับ ออกจากดงผู้ดินมาเขื่อนราษีคือเก่าเนาะพี่น้อง ดอกงามๆเลย ใส่ปาดออกเบิ้งแม่น้องเบียด ปาดพี่น้องปาดปาดเบิ้งทีละ พ่ออีกแล้วครับดอกหนึ่ง ครับผม โอ้ยงามๆเลยพี่น้องเลยเบิ้งเอาทีละ เอ้ยเห็ดเผิงขม นี่อีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้องกำลังจูมเลยนี่ โอ้ นี่ครับ โอ้ยดอกจุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดน้ำบ่าวโยเด้อนี่ นี่พี่น้องพออีกแล้ว3ดอกเนาะครับ นี่ครับ ขอเก็บเนาะพี่น้องเอ้ย ดอกอ้วงงามๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่าวโย มาอีกแล้ว3ดอก กำลังจุ่มๆเนาะพี่น้อง เพิ่งแต่บ้านบางใดๆนี่ล่ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้กำลังจุ่มพอดีเลยครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ โอ้ยใบใหม่ก็ บังคักเนาะ เห็นบ่พี่น้องนี่เอ้ย เห็ดผึ่งขม แต่ก็บ่ขมดอกครับ แม่บ้านผมแกงมื้อคืนก็บ่ขมปานใด นี่เนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับใส่แม่น้องเบสพ่ออยู่ใส่
นี่ค่ะนี่ค่ะ สามดอก
โอ้ย3 4 5 ดอก 6 7 8ดอกพี่น้อง
สี่ดอกค่ะ
นี่ครับ
นี่ดอกหนึ่ง
เอาเก็บเก็บ
นี่ไปดอกหนึ่ง
เก็บแม่น้องเบสเก็บ
ดอกงามค่ะ
ดอกงามๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาแม่น้องเบสตัดขา
กำลังออก
นี่ครับนี่ดอกหนึงเนาะพี่น้อง
กำลังออกค่ะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
ดอกกำลังสดๆอยู่
นี่
เพิ่งจะออก
5ดอกนี่ครับ6ดอกนี่เนาะพี่น้องนี่7ดอกนี่แม่น้องเบสนี่8ดอกในผมนี่ เอา
งาม
ตัดขาออก
ดอกกำลังสดๆเลยค่ะ
พี่น้องเลย เฮ้ยนี่พี่น้องพออีกแล้ว2ดอก เอาแม่น้องเบสเก็บแม่น้องเบส
งามคักจ้ะ
ดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง
ดอกหนึ่งจ้ะ
พออีกแล้ว เนาะพี่น้องเนาะหนึ่งดอก เอา สอง
ว่าน้องเบียร์จะย่างเหยียบเห็ดบาดนี้
สามดอกครับนี่ นี่ดอกหนึ่งแม่น้องเบียดนี่เก็บเอา โอ้ย พ่ออีแม่
เป็นตาเหรอพี่
นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม <laughs> ดอกงามๆเลยครับโอ้ย ป่ายูคาเนาะพี่น้องเนาะ ทางอำเภอราษีไศลไปแล้วครับ นี่ครับ พออีกแล้วก็เนาะพี่น้องเนาะสองดอก ครับผม สองสามดอกแล้วครับอุ้ยสามสี่ดอกตัวละพี่น้องเอ้ย ผมขอเก็บกองไว้ก่อน ตัดตีนทีหลังเนาะพี่น้อง นี่ครับนี่ดอกหนึ่งเนาะ พี่ดอกหนึ่งอยู่ข้างในครับ พี่น้อง มีสองดอกครับ อุ้ย นี่ครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ พี่น้องเนาะ นี่ครับ รวมกันแล้วก็4 5 6 ดอกครับผมนี่ครับ ก็ต้องตัดขาครับ ต้องตัดขาเนาะพี่น้องเนาะ ตัดดอกงามๆครับผม เพื่อสิได้แพร่เชื้อต่อไปนะครับ ผู้อื่นเพิ่นมาทีหลังเพิ่นก็ หรือปีหน้า ฟ้าใหม่เพิ่นก็สิได้เก็บอีกต่อไปนะครับ นี่พี่น้อง ดอกงามๆครับ
สวัสดีครับเด้อ
นี่ครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยลำบากครับ ที่ได้เก็บแต่ละดอก นี่นะครับ น้องพี่น้อง
นี่น้องชายครับ
โอ้สวัสดีครับ
บ่าวโยวิถีอีสานครับ
บ่าวโยวิถีอีสาน
บ่าวโยโซเฟอร์รถแห่ครับ
สวัสดีครับ
ฝากช่องน้องชายไว้นำเด้อครับ
อัน
บ่าวโยโซเฟอร์รถแห่หรือว่าบ่าวโยวิถีอีสานครับ
เฮียโอ Channel ฝากช่องผมไว้นี่ด้วยครับช่องใหม่ครับผมเปิดใหม่ครับผม
ไป น่า
นี่นะพี่น้องพออีกแล้วครับ 7-8 ดอก เก็บ
ดอกก็ยังงามหนึ่ง
นี่ดอกอัวเลยเนาะ นี่แต่ดอกงามๆ
มีแต่ดอกใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง ดอกกำลัง อะไร
นั่นดอกนั่นดอกจูมมันไหม เออนั่น
โอ้ยสิไปเอาอยู่บ่นี่
เอา
น้อยโพด
พูดดอกหนึ่งในเงาใหม่ นี่ครับ3 ดอก เอา
ได้บ่เนาะค่ะ
นี่พี่น้อง เอาเก็บเอา ญี่ปุ่น3 ดอกครับ นี่ดอกหนึงนะพี่น้อง นี่ครับปาดดอกใหญ่ดี พี่น้องเอ้ย อ้วๆเลย นี่นะครับ ผมหาผู้เดียวผมก็ได้ หลายเติบอยู่ได้พี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ของแม่น้องเบียดให้ เปิดติโถ ได้หลายคือกันครับ นี่เนาะพี่น้องมาพอดอกจุ่มครับผม พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่ครับ จุ่ม เป็นหมูเลยพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามครับผม ขอบคุณที่เขามารับชมครับผมคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ